สวัสดีครับ ผมหมวดมิตซูไทยแลนด์ครับ ที่ปรึกษาการขายรถยนต์มิตซูบิชิจากบริษัทกวงไถ่มอเตอร์เซลครับ วันนี้เราจะพามาชมคันจริงนะครับ ในรุ่น XPANDER Cross Play นะฮะ เป็นรุ่น HEV นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ จะทำมาทั้งหมด สอง รุ่นก็คือตัว จี ที ด้วยแล้วก็ตัว Cross ด้วย แต่วันนี้เนี่ยผมจะนำเสนอในส่วนของตัว Cross HEV ในรุ่น Play นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ จากราคา เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท เป็นราคา เก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ สีเขียวสีขาวเพิ่มอีก หมื่น บาท เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าออปชั่นที่ทาง Mitsubishi เนี่ยเขาให้กับเจ้าตัวรถคันนี้มาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ ไปนะครับ XPANDER Cross HEV ในรุ่น Play ในรุ่นพิเศษนี้นะครับ มีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สาม สี มีสีขาว สีเขียวที่ผมกำลังจะรีวิว แล้วก็มีสีเทานะครับ ทั้ง สาม สีจะตัดเป็นหลังคาดำนะครับ ก็คือในรุ่นพิเศษนั่นเอง แล้วก็อีก สอง สีในส่วนของตัว จี ที ก็มีสีขาวแล้วก็สีเทานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Cross สีเขียวคันนี้ก่อนนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สีขาวสีเขียวเพิ่มอีก หมื่น บาทนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดตั้งมาจากโรงงานกันนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันครับ ด้านหน้านะครับ ในส่วนของตัวกันชน ตัวนี้ไม่ใช่สเกิร์ตนะครับ เป็นบอดี้เดิมๆจากโรงงานแต่ทำเป็นสีดำนะครับ ในส่วนของตัวช่วงไฟตัดหมอกนะครับ ลามไปถึงในส่วนของตัวนี้ ตัวที่ติดตั้งกรอบป้ายทะเบียน แต่ขีดสีน้ำเงินเอกลักษณ์ของไฮบริดหรือ HEV เนี่ยยังมีอยู่นะครับ ถัดขึ้นไปจะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้า กระจังหน้าทำสีใหม่เป็นสีเดียวกับตัวรถจากเดิมๆของตัวคอร์สรุ่น standard เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีสัญลักษณ์ HEV ที่กระจังหน้าเหมือนเดิม Dynamic Shield ตัวนี้นี่ที่ผมชี้ตัว C นะครับ Dynamic Shield ทำเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดโครมไฟหน้าทำเป็นสีดำนะครับ แบบนี้เลย นี่ด้านหน้าเปลี่ยนแปลงประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้าง ด้านข้างนะครับ หูกระจกสีดำแล้วก็มือจับนะฮะ มือจับจากโครเมียมทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็คิ้วประตูจากโครเมียมทำเป็นสีดำแล้วหลังคาด้านบนเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนแปลงในส่วนของตัวสีหลังคาเป็นสีดำนะฮะ ลงมาในส่วนของตัวล้อ ล้อเป็นลายเหมือนเดิม แต่ทำเป็นสีดำนะครับ เดิมๆเนี่ยจะเป็นสี two-tone แต่ตัวนี้ทำเป็นสีดำให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวกาบประตูทำเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ นี่เลย ด้านหลังมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเป็นสี smoke นะฮะตรงนี้ ตอนแรกเป็นสีส้มๆแดงๆนะครับ ไฟท้ายก็เปลี่ยนยกโคมเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ผมชอบนะไฟท้าย ไฟท้าย เอกลักษณ์เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนสีจากสีแดงเป็นสี smoke นั่นเองนะครับ แล้วก็ ชายกันชนด้านล่างทำเป็นสีดำนะครับ แบบนี้เลย นี่ครับ ราคาเพิ่มเติมเล็กน้อย แล้วแต่คนชอบนะ ถ้ากรณีคนชอบในสไตล์ที่มันแบบเป็นพิเศษพิเศษแบบนี้นะครับ เพิ่มตังค์นิดหน่อย เราจะได้สีมาตรฐานจากโรงงานมาเลยนะครับ ในส่วนของการรับประกันคุณภาพรถยนต์เหมือนเดิมนะครับ ห้า ปีแสนโล แล้วก็ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ ไฮบริดรับประกัน สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ แล้วก็ ชุดสายไฟแล้วก็ชุด generator รับประกัน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางนั่นเองนะครับ โปรโมชั่นพิเศษมีนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยังมีอยู่นะครับ ส่วนลดพิเศษยังมีอยู่นะฮะ ถ้า ลูกค้าท่านใดชอบในสไตล์การแต่งในรุ่นพิเศษแบบนี้นะครับ แอดลิงไลน์เข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับช่องผมได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ